แล้วแล้วมันสั่งของไงวะ ดีสอนกูสั่งของหน่อยดิ E แล้ว อ่า อ๋อ กดอย่างนี้ใช่ปะ ใช่ไหม
ใช่แต่มึงสะกดผิด
ให้กูให้กูซื้อให้ไหม
เอ้ยกูอยากซื้อเอง
เอาเลย
อ่าแล้วทีนี้ยังไงต่อ
มึงก็ยังสะกดผิดอยู่ดีเฮียมึงเนี่ยจะไปดูดีๆเขียนยังไง
<laughs>
มึงเหมือนสอนคนแก่ใช้ Shopee อ่ะ
พิมพ์อย่ากระทำ พิมพ์อย่ากระทำ
อ๋อไอ้เหี้ยกูลืมตัวเอง
ตอนคนแก่ใช้ชอปปี้ <laughs> เหี้ยคนเหี้ยเลย
แล้วยังไงต่อ
ออกจากเครื่องแล้วสั่งใหม่
อ๋อโอเค
อืม นี่แหละเพื่อน
นี่แหละยายยายใช้เป็นยัง
โอเคกูใช้ไปละ อ๋อเดียวกันนั่นแหละ
มาอีกแล้วอะไอ้เหี้ยมาอีกแล้วอะ
พิสลามทางนี้ไปไม่ได้ละ
กระโดดข้ามไงปลาเอาเออ
เออตายดิมันคือคือแค่เราสัมผัสมันเราตายห่าไปละ
<laughs>
โอ้ยเหี้ย
มันเรามันเร็วมากเลยอะมันเร็วมากเลยระวังนะ
เฮ้ย โอ้ยเหี้ย
เฮ้ ย เหี้ยโอ๊ย ข้างหลังข้างหลัง
ที่มันมี
มึงกับมึง
มันเอาอะไร มันยิงเราตายป่ะเมื่อกี้
ขับตันมันโคตรไวไอ้
พวกมึง
มันทำอะไรวะมันทำอะไรวะ
เหี้ย
กูว่ามันไปแล้ววะ
มันโป้งเดียวตายคู่เลย
เฮ้ยไม่เข้าไปเช็คหน่อยเหรอ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เออมึงทิ้งเพื่อนก็ได้นะ
อันนี้แบบปืนที่มันบอกอะ
อัด ดี
ไอ้เหี้ยอะไร
เฮ้ย
<laughs> เดย์เหี้ยอะไรอะ เดย์ไม่ได้เล่นในสัตว์ <laughs> เดย์วะ เดย์วะ ไม่ใช่อันนี้นี่
กูลืมสแกนด้วยซ้ำอ่ะเมื่อกี้มันเลยกรีด
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะพวกมึงเดี๋ยวกูกลับมา
ไม่ใช่อันนี้วะกูคนละตัวไม่ทันไม่ทัน
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องหรอกก็ได้มั้งเพราะว่ามีแค่บักเดียคนเดียว
ไม่ทัน
อะไรนะ
ไม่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 
ฮะ
อะไร
ไม่มีอะไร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 ไปเลยไปเลย
ฮะ
อะไรวะมีชื่อกูนั้นด้วยทำไมทำไมคุยกับแก้มเนาะทำไมคุยกับแก้มนะ
ไม่มีอะไร ไอ้พวกมึงถ้าสมมติว่า
ว่าอะไรนะสมมติว่าอะไรนะ ตอนโหลดมันไม่ได้ยินอะ
เนี่ยจะบอกว่า
เอ้าทีมไปไหน
เออแมน
อะสมสม
อ๋อทีม
สมมติว่าอะไรวะกัน
สมสมสมมติว่า
ฮะ
แต่สมมติว่าถ้าแบบว่ามึงเรียกกูแล้วกูไม่ตอบอ่ะคือแปลว่า
อ่านสมมติว่า
กู กู กูตายห่าไปแล้วหรือไม่ก็กูวิ่งหนีไปอะไรเงี้ย
มันก็มีแค่นั้นอยู่แล้วเปล่าวะ
นี่การแบบไฟฉายไหวไหมเนี่ย
นี่ไง
นี่ไงคือได้ยินปะได้ยินเสียงปะ
นี่ไงคือหมดแล้ว
ได้ยิน
มึงได้ยินเสียงปะ
ได้ยินเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
เมื่อกี้ เสียงของคนหายใจ
นี่ไงคือหมดแล้วหรือเปล่า นี่ไงหมดแล้ว
หรือว่ากันไว้เหี้ย
หมดแล้วหมดแล้วตรงตรงโซนนี้หมดแล้ว
ไม่หมายถึงแบตไฟฉายมึงอะ
ยัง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 กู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 
โอเคโอเค
save กู save มันไว้กู save มันไว้
โอเค
เฮ้ยไม่เกี่ยว
เฮ้ยผู้ผู้มึงระวังผู้มึงระวังมีตัวอะไรข้างล่างมีตัวอะไรข้างล่าง
เอาเอา ตาย
เออชิบหายแล้วบัดไอ้เหี้ยมีปืนเพื่อน มันมีปืนเพื่อน
กันเป็นไงบ้างตอนนี้กันเป็นไงบ้าง
การเดท
กูไม่รู้การตายหาแล้ว โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวกูยืนรอหน้าประตูก่อน
โอเคโอเคโอเคทราบแล้วปิด
เอ่อกัน กัน <laughs> รอเพื่อนก่อนมีมอน
โลโลโลกูเข้ามาสำรวจรอแล้วนะ
รอเพื่อนก่อนมีมอนมึงได้ยินกูไหมเนี่ย
ไปทางไหนวะ รอเพื่อนก่อนมึงฟังไหมเนี่ย
โล
มัน พวกมึงจำพวกพวกพวกมึงจำทางไม่ได้เหรอ
ตามตามกูมาตามกูมา
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนถอยกลับไปถอยกลับไปถอยกลับไป
จำได้ มันมีเสียง หมากระหนอนหมากระหนอน
<laughs> มึง
ทีมย่องทีมย่องทีมย่องไว้
โอเคมันเอา มันเอาเดย์ไปแล้วใช่ปะ
เอ้ยกูมาแล้ว
เฮ้ยรอดไว้เฮีย
เปล่ากูบอกว่าชื่อนี่หลง
ไอ้พวกขาตาย
ไอ้เฮียเอ้ย
ไอ้เหี้ยการ การโดนขบูกูเห็นกระต่าย
<laughs>
การโดนขบูกูเห็นกระต่ายเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยไม่มีใครรอดแล้วเพื่อน
ก็เราต้องไปดาวรวยๆแล้ว
ไททัน
เดารวยๆอะเดย์เลือกเลย
เราต้องตั้งตัวแล้วกลัว
จริง
ป่าเออแต่ป่าโอกาสรอดน้อยมากเลยนะ
จริงไอ้เหี้ยแต่รอบนั้นเราก็รอดนะเว้ย
ไปป่า ไป
รอดนั้น
รอบนั้นเรา
ป่าปะ
เรารอด
ก็รอด
รวยจัด
เรารอดคนเดียว
เฮ้ยนี่ไงเอา stun grenade ไป stun ต้นไม้ที่มันเคยฆ่าไป
มันสตันได้เหรอวะตัวใหญ่มากเลยนะ
<laughs> กูก็ไม่รู้ไม่ซื้ออะไรเพิ่มแล้วกันปันไม่อยากเข้าไปข้างในบ้างเหรอ
กูอยากเข้าไปนะแต่พวกมึงหาประตูประตูไม่เจออะ
อ่างั้นงั้นเดี๋ยวกูเป็นคนอยู่งั้นเดี๋ยวรอบนี้กูเป็นคนอยู่
มึงใช้คอมมึงใช้คอมเป็นเหรอวะ
เฮ้ย
ไม่เป็น
ไอ้ก้อนหินอ๋อฟักทองนี่หว่าไม่ใช่ก้อนหิน
สะพานนี้ที่ถล่มปะ
ใช่
สะพานมันจะมันจะคอนเทนต์ป่าวะมันจะคอนเทนต์ปะ
ใช่ใช่ใช่
มันต้องค่อยๆเดินปะ
กูแปลก
มีคนวิ่ง
มีไอ้เหี้ย รอดรอดเขาบอกให้ค่อยๆเดิน ไม่ฟังฟังแตกเลยนะ ไอ้เหี้ยอะไรเลยวะ
ไม่มีเฮียอะไรเลย มี โอ้มีประตู เออ
เฮ้ยกันกันอยู่นิ่งกันกันถอยกันถอย
ตายแล้วตายแล้ว
มันตายละตายละ เฮ้ยข้างหลัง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 
กูจะตายกูจะตาย
ข้างหลัง ระวังหักคอข้างหลังกันอย่าไปฉายกันอย่าไปฉายไป
อะไร
ไอตัวที่หักคอเดย์อะ มันไปละ
เฮ้ยกูว่าเรากูว่าเราหยิบพลังงานไปเลยไหมเพราะประตูอันนั้นอะเราจะกลับมาไหมล่ะ
หยิบ หยิบหยิบไปเลยหยิบไปเลยมันไม่มีอะไรแล้วอะ
โอเคไป
กูหยิบแล้วเนาะ
อืม
เอ้า
เจ๋งจริง
สวัสดีเพื่อน
เมื่อกี้มึงเห็นมึงกูใช่ไหม
มึงโดนมึงโดนอะไรวะ
ปัดโดนอะไรอ่ะ
ๆกูโดนไอ้เหี้ยนั่นแหละ
โดน
ไอ้เหี้ยปัดโดนแทเคนเหมือน
โดนลากไปแดก
กัน
ไม่ได้นะ
กู
มันต้องไปกัน
หยิบมาเลยหยิบมาเลย หันมากูเจอมันจับหน้ากู
มึงมิ้วเสียกันมันไหมเนี่ย
เลี้ยวขวา
ขวาขวาไปเลย
ไปไป
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขวาขวา
ขวา
ขวา
อ่ะตรงไป
กูว่ามันไปไม่ทัน
แล้วก็ตรงไป
เฮ้ย
แน่เลยวะ
ยาวๆเลย
กูว่าต้นไม้แบบ
กูว่าไม่ทันแน่เลยวะ เอาเดินติดต้นไม้เอามึงมีไฟฉายเพื่ออะไรเนี่ยมึงเดิน
เจอสิ่งดีแล้ว แล้วไปไงวะ
มึงติดต้นไม้เพื่อน
กูไม่รู้อันนี้ว่า
มึงมีไฟฉายไว้ทำไมเนี่ย
ไม่ได้เฮียตัน
ขวาหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันจะ
ไอ้เหี้ยแม่งแม่ง
slope ลงไปใต้อ้าว
โอ้กูกู กูกูรอด
รอด
เดี๋ยวดูจอทีม เสียงก็ดีเหี้ย
เอา ไปบอกว่าเราไปโดนปลาหมึกกินพร้อมกันไหม
ฮะ
กูกดแลนกูกดแลนชิปได้แล้วมันก็ทำมาแล้วอะ
เราจะเล่นต่อเลยว่าเราจะขึ้นยานแล้วออกเลย คนกิน ยังไงก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะเก็บขึ้นไปมันก็ไม่ให้ขายแล้ว
ไปเอาคอนเทนต์ไหม
เออ
เอาคอนเทนต์เหรอ
เอาคอนเทนต์ก็ได้ไหม
เอาคอนเทนต์ไหม
อันนี้มึงเหี้ยแล้ว
เฮ้ยรังรังผึ้งปัดรังผึ้ง
มึงจะเอาเลยมันจะไม่ได้เข้าไปนะเว้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
คอนเทนต์ไง
สั่งเวอร์อย่างเดียวอะ
เราเองกูไม่รอดละมืดอย่างนี้
โอ้โห โคตรมืด
เราไปไหนได้บ้างวะ
มึงอย่าทัน
ไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยกูแม่ง
ข้ามต้องข้ามอ่ะต้องข้ามอ่ะแต่ข้ามยังไงอ่ะ
กู
ไม่รู้ไม่เห็นมองไม่เห็นทาง
กูกูแม่งแผล
ที่มึงเชื่อกูปะ
เชื่อ
ไม่เชื่อ บ๊ายบาย
เรียบร้อย
ปัดไม่ได้
ไม่ไหว
ไม่มีใครเหยียบโดนเลยเฮีย
อุ้ยเพลงตัดเต้น
Sleep for the duration of your contract.
ทำให้เต้นพร้อมกันให้เต้นพร้อมกัน
Make yourself at home. To complete the onboarding process, you will want to check
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
and sign into your ship.